ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้อยู่กับลมอีกแล้วนะฮะ เจอกันวันนี้กลางสวน ทุ่งทิวลิปเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่โรเซนการ์ดนะฮะ Skagit Valley นะครับผมใกล้ๆ Mount Vernon แต่ตอนนี้แดดดีแต่ลมแรงนะครับผมอากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ เดี๋ยวลมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ดอกทิวลิปสวยๆนะครับผมเดี๋ยวตามลมไปว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับแต่ตอนนี้คนเยอะมากนะครับเดี๋ยวตามลมไปดูนะครับ เข้าแล้วครับคนเป็นล้านนะครับผม
คนเยอะจริงวันนี้
แดดดีด้วยนะฮะ
เพราะว่ารถไม่เคยจอดถึงตรงฝั่งโน้นเลย
นี่นะครับนี่เด็กบอก
ไม่เป็นไร บางคนใส่บางๆไปก็เดินกอดอกนะ
ไปยาวไปยาวไป หนาวหนาว
เย็น
ถ้าแดดก็โอเคแต่ถ้าแดดยุบเมื่อไหร่นะ
ตอนนี้บรรยากาศฮะ ที่ โรเซนการ์ดนะครับผม สวนทิวลิปหรือว่าทุ่งทิวลิปตอนนี้คนเยอะมากครับ อันนี้ที่เห็นด้านหลังเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำเคลื่อนที่นะผม ตอนนี้ แก๊งเรามาทั้งหมด9คนนะครับเดี๋ยวเรารอ ข้ามถนนแล้วไปเข้านะครับผมทางเข้า นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะข้ามถนนนะครับเพื่อที่จะไปเข้าทางเข้าด้านหน้านะฮะ สังเกตคือจะคนเยอะมากนะครับผมนี่มันจะแบ่งเป็น ล็อกๆโซนๆนะนี่ ไป เราไปเดินนะฮะ ไม่มีโดรนด้วยนะแล้วก็ห้ามเอาหมามาเดินด้วยนะครับ นี่ครับ
Good morning and welcome to Roozengaarde.
Roozengaarde
Glorious day.
นี่ฮะ สวยตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับผม
Online tickets, take any of the three lines. I'd recommend the shortest one, straight down the middle.
โอ้แมงปอตัวเบ้อเร่อเลย
Okay, and all nine are right here.
Yeah, for nine people.
And I can get you checked in as a group. You're all set. Thank you so much.
Thank you. เที่ยง เกือบเกือบเที่ยง
แล้วแต่ใครกินข้าว
โอเค
แล้วก็เที่ยงครึ่งเจอกันที่นี่
โอเค น้องไม่หนาวใช่ไหม
ไม่หนาวใช่ไหม ไม่หนาวเลย
อ๋อ มองข้างบนมันเป็นรูปไอ้นี่นะ สวยนะ มองข้างบนมันสวยเว้ย นี่ครับ เราที่ ผมจะให้ทุกคนดูตอนนี้เป็นดอกเดฟโฟดิลสีขาวนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู แต่ตอนนี้กลิ่นมันหอมแบบเตะจมูกมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับเดฟโฟดิล ปกติลมมาเขาจะ เหี่ยวแล้วนะครับ ลมมาไม่ทัน แต่ตอนนี้คือบานยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือสีขาว หอมมากนะฮะ สวยนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูสีเหลืองนะครับผม คนเยอะมากนะฮะ
อ้าว
นี่นะจะเป็นดอกเดฟโฟดิลสีเหลืองนะครับผม ก็จะ เหลืองๆสวยๆประมาณนี้นะฮะ สังเกตจะเป็นแบบว่า เป็นร่องยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นู่น คือแบบว่ายาวสุดลูกหูลูกตามากนะครับ แบบโหนู่นก็สีขาวนะฮะ นี่ก็สีเหลือง คือนู่นนะยาวมาก นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะฮะ เมฆเยอะมาก แล้วก็เย็น แล้วก็แดดออก ถือว่าสวยนะฮะ นี่คือ คนมาเยอะมากครับ ตรงวันนี้ตรงกับวันอีสเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทิวลิปด้านนู้นกันนะฮะ เดี๋ยวตามลงไปนะครับ เราเดินมาถึงแปลงทิวลิปนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นสีออกแดงๆ ชมพูชมพูนะตอนนี้ แต่เขายังไม่บานนะฮะ ตรงนี้ยังไม่บานเนี่ยครับ ยังไม่บาน แต่ตรงนี้เราจะเห็นเป็น สีเหลืองก่อนนะครับผม สีเหลืองนี่เริ่มแบบว่ากำลังตูมใกล้จะบานแล้วนะฮะ นี่กำลัง ใกล้จะบานแล้วถือว่าสวยนะฮะ นี่ แล้วลมจะพาไปดูสีสันสดใสทางด้านนู้นนะฮะ กับด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวตามลมไป นี่ฮะ เรามาถึงไฮไลท์ของเรานะครับ เพราะว่าสีสันสดใสมาก แล้วก็คนเยอะมากนะครับโซนนี้ เดี๋ยวลมให้ดูคนก่อนอันดับแรก นี่ฮะ คนเยอะมากนะครับผม แล้วก็จะเห็นสีสันสดใสมากๆนะ เราเห็นสีแดงก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ สีแดงสวยสดใสนะครับผม <laughs> สนุกสนุกสนุก เนี่ยฮะที่เห็นตอนนี้คือสีแดงนะครับผมแต่เขาแบบ บานเต็มที่แล้วนะครับนี่ เขาบานเต็มที่แล้วนะดอกใหญ่มากนะครับผมทิวลิปนี่ลมมากี่ปีก็จะ สวย ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับเพราะว่าเขาสวยสวยจริงๆนะครับ นี่ครับนี่คือสีแดง นี่นะครับเดี๋ยวลมให้ดูความ ยาวของแปลงนะฮะจากสีแดงนี่นะฮะ ยาวไปถึงนี่ แล้วสุดตรงนี้แล้วก็ทะลุไปนู่นอีกนะฮะนู่นแดงจนสุดนู่นนะฮะ แดงว่าสวยมากนะครับ สุดยอดนะฮะ โอเคต่อไปลมจะพาทุกคนไปดูสีม่วงๆนะครับผมเดี๋ยวตามลมไปดูนะครับ นี่ฮะสีแดง เนี่ยครับต่อไปลมจะพาทุกคนไปดูสีม่วงนะฮะตอนนี้คนถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ฮะ ตรงนี้คือสีม่วงโอ้โหดูดิ ดูความอันนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะ หอมอ่อนๆนี่ลมพัดนะครับผม หอมอ่อนๆสวยเลยดูดิ
โอ้ยสีม่วงหอม
หอมอ่อนๆนะฮะ สรุปม่วงหรือชมพูตรงนู้นก็ม่วงตรงนี้ก็ม่วง <laughs> ม่วงอ่อนกับม่วงเข้มนะฮะโอเคตรงนี้จะเป็นโซนม่วงอ่อนนะฮะ
อันนี้ม่วงอ่อน
แล้วตรงนั้นเป็นสีม่วงเข้มนะผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสีม่วงเข้มแล้วกัน ม่วงอ่อนแล้วก็ม่วงเข้มนะฮะนี่ สวยมากเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะ สีม่วงสุดยอด นี่ครับแล้วอันนี้คือสีส้มนะครับผม แต่จะมีผสมตรงสีแดงนิดๆนะครับตรงกลีบของเขานะฮะ นี่ สวยมากนะครับ นี่ครับแล้วตรงนี้คือสีเหลืองนะครับ คือแบบว่าละลานตามาก สวยมาก คือแบบสวยงามสุดลูกหูลูกตานะฮะนี่แล้วรถบนถนนกำลังมาอีกเพียบเลยนะครับผม กำลังต่อแถวที่เพื่อที่จะเข้าไปจอดนะฮะเพื่อมาดูทิวลิปเนี่ยนะครับผม นี่คือแบบว่าสวยมาก นี่ครับ นี่คือปลูกอยู่ริมถนนนะฮะรถก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งทิวลิปที่สวยมากๆนะฮะ แค่ขับรถมาเห็นตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผม แล้วยิ่งได้ลงเดินเข้าไปใน ทุ่งทิวลิปนี่จะถือว่า สมบูรณ์แบบมากนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสวยครับผม สุดยอด เนี่ยครับหลังจากที่เดินมาสักพักนะผมเก็บเกือบจะทุกสีแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวลมจะพาทุกคนไปดูสีขาวนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวตามลมไปดูนะฮะ คือคนที่มาที่นี่ต้องเรียกได้ว่าแบบแทบทุกจะเชื้อชาติเลยนะครับผม โดยเฉพาะ อินเดียเอเชียเอเชียก็คือของอย่างเราๆเนี่ยเยอะมากแต่อินเดียเยอะนะฮะแล้วก็มีฝรั่งบ้างประปรายนะครับผม แต่ยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่างภาพมืออาชีพนะครับผมช่างภาพมืออาชีพกำลังเล็งกล้องอยู่เล็งกล้องอยู่ นี่เล็งกล้องอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ยครับตอนนี้ลมจะพาทุกคนไปดู สีชมพูกับสีขาวนะครับผม เพราะว่าปีก่อนๆลมไม่ค่อยเห็นสีขาวที่เขาปลูกเยอะขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวลมจะพาทุกคนไปดูแต่ตอนนี้มองไกลๆด้วยสายตาตอนนี้สวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวตามลมไปดูความสวยงามนะครับ นี่นะครับที่เห็น ด้านหน้าทุกคนคือสีชมพูนี่มันสีชมพูไหมชมพูนะ <laughs> ฮะ อ้าวสีม่วง อันนี้ชมพูไม่ใช่ม่วงหรอก อันนี้ฮะ เนี่ยครับ สวยมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสีขาวด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ สีขาวสีขาวสวยอ่ะ นี่ตอนนี้เจอเด็กหลงคนนึงนะ เด็กหลงนะครับผมตามหาพ่อแม่อยู่นะฮะ ขำขำขำ นี่ครับลมพาทุกคนมาเจอสีขาวแล้วนะครับนี่ สวยมากนะครับ แล้วก็มีสี เหลืองซ่อนอยู่นะฮะนี่หนึ่งดอกเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนิดนึงแล้วกันเพื่อให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของเขานะนี่ ตรงนี้ อันนี้คือคนรอต่อแถวนะฮะกินเบอร์เกอร์ไอติมนะครับผม ต่อแถวนะนี่ นี่นะครับปกติตรงนี้ถ้าด้านใน ดอกเขาบานพร้อมกันจะสวยมากกว่านี้นะฮะแต่ปีนี้รู้สึกว่าบางดอกก็บานบางดอกก็ยังไม่บานนะ แต่ มีอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะฮะ กำลังดอกตุมๆอยู่นะฮะถ้าบานคงจะสวยนะฮะ นี่ครับหลังจากที่เดินดูทิวลิปอย่างเหนื่อยนะฮะ แล้วก็กินข้าวดีครับผม นี่ครับดูอาหารเรา นี่เป็นน้ำพริก ปลาชู แล้วนี่ก็เป็น ไก่นะฮะแล้วก็ไส้อั่วกระดูกหมูนะครับผมแล้วก็มีส้มตำนะฮะ แล้วก็มีปลาข้าวสาร นี่ครับทีมงานเรา ตอนนี้กินกลางแดดแล้วนะไปขอเก้าอี้เข้ามาด้วยนะขอเก้าอี้มาให้มาม่านั่งนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวกินต่อนะฮะ โหแม่ นี่นะครับผมหลังจากที่พาไปดูทุ่งทิวลิปสวยๆนะฮะแล้วก็กินข้าวแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ลมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ในอำเภอไม่รู้จะให้ไปทางไหนดีแล้ว
เนี่ยครับตรงนี้สี่แยกตรงนี้แบบรถทุกทิศทางนะฮะรถเยอะมากนะครับผม ไปได้ยังสุดรอ เอา
ยัง
ยัง
เราก็เลี้ยวได้สีขวาเรา เลี้ยวขวา
เขายังไม่สั่งไง
ไป
เดี๋ยวว่าเอาอีก เดี๋ยวมันให้ตั๋ว อู้รถเปิด
นี่แหละถ้ามาตอนเช้าอยู่ติดเป็นชั่วโมงเลย
ดีนะเราถึงก่อนนี่ครับขอให้สนุกกันนะครับพวกเรากลับแล้วนะครับ
เยอะจริงๆ
เยอะ